คุณอนุชาคุณปวีณาครับสถานการณ์ฝุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่และหลายจังหวัดภาคเหนือต้องบอกว่าในช่วงบ่ายวันนี้นะครับดีขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับขณะที่หลายพื้นที่นะครับแม้ว่าจะอากาศดีขึ้นแต่ว่าบริเวณพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านยังได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับจากสถานการณ์ฝุ่นในครั้งนี้ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีไฟป่าเกิดขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพไฟป่าที่เกิดขึ้นบริเวณป่าสงวนนะครับใกล้ปางช้างแม่แตงที่บันทึกไว้ได้โดยควานช้างเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ควานช้างเองก็ต้องไปเป็นอาสาดับไฟป่าด้วยนะครับเพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่ดับไฟที่อบต.กึดช้างแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอแม่แตงด้วยนะครับเมื่อคืนนี้สามารถควบคุมไฟได้บริเวณดังกล่าวให้จำกัดได้คือเมื่อช่วงสามทุ่มกว่าๆนะครับซึ่งก็ดับด้วยความยากลำบากนะครับเพราะบริเวณนี้เกิดไฟป่าขึ้นเป็นภูเขาที่ค่อนข้างสูงชันแล้วก็เป็นโขดหินมีหน้าผาที่ค่อนข้างที่จะอันตรายครับ
เออตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ครับ แต่ว่ามันมันยังไม่ถึงแนวกันไฟครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นไอ้หน้าผาครับ มันชัน แล้วทีนี้เรา การดับแล้วมันยาก แล้วมันอันตรายด้วยครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็ไปก็ ดับเอาไม่อยู่หรอก <laughs> กลางคืนมันอันตรายครับ
อืมอันนี้ก็ให้อยู่ในแนว
ถ้าคุณ ครับในแนวแนวครับ ในแนวแนวที่เราทำไว้ครับ
แต่ไม่มากี่วันแล้วนะครับ
ถ้า สองวันแล้วครับ เพราะว่ามันมาจากฝั่งนู้นมาครับมันก็ลาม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 มาจนมาถึงฝั่งนี้ครับ
แม้จะมีฝนตกมาบ้างในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับต้องบอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับที่จะครอบคลุมทุกพื้นที่ทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังกระทบในหลายพื้นที่ของภาคเหนือภาพที่เห็นนี้นะครับเป็นภาพบริเวณอำเภอสันทรายแล้วก็อำเภอเมืองเชียงใหม่ยังปกคลุมด้วยหมอกควันแล้วก็ฝุ่นในช่วงเช้านะครับแต่ว่าก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ ห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรที่อยู่ในระดับที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ ขณะนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือส่วนบริเวณพื้นที่ชายแดนอำเภอเวียงแหงนะครับซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับติดกับประเทศเมียนมานี่เป็นภาพไฟป่าที่เกิดขึ้นในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับและส่งผลกระทบมาโดยตรงฝุ่นข้ามแดนทำให้อำเภอเวียงแหงนะครับถูกปกคลุมด้วยฝุ่นควันตลอดทั้งวันซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนโดยเฉพาะเด็กเล็กที่ต้องอาศัยอยู่ในห้องปลอดฝุ่นแล้วก็งดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ประสบปัญหาไฟป่าอย่างหนักนะครับคือแม่ฮ่องสอนนะครับฝนก็ตกไม่ทั่วถึงเช่นกันเมื่อวานนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดมเฮลิคอปเตอร์ถึงสองลำนะครับโปรยน้ำดับไฟในพื้นที่ดอยกิ่วขมิ้นบ้านใหม่หมู่ห้าตำบลปางหมูแล้วก็อีกพื้นที่นะครับที่บ้านผาบ่องหมู่สิบสองตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับแต่ก็ทำได้เพียงแค่ลดไฟป่าได้เพียงแค่บางส่วนนะครับ ด้านผู้ประสานงานสภาลมหายใจภาคเหนือก็ประเมินสถานการณ์ไฟป่าว่าตอนนี้อาจจะเลยจุดพีคของสถานการณ์ไฟป่าในภาคเหนือแล้วนะครับแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังจับตาสถานการณ์ไฟป่าในเมียนมาแล้วก็โซนตอนเหนือสุดของภาคเหนือเพราะยังเกิดขึ้นต่อเนื่องครับ
ปีนี้ผมคิดว่าไม่ไม่หนักมาก เพราะ เพราะว่า โดยสัดส่วนสถิติ ที่ตอนนี้คิดว่าพีคแล้ว พีคในช่วงปลายเดือนมีนาคมแล้ว นะครับ ก็ยกเว้นแม่ฮ่องสอน ก็ ถามว่า ไม่มากไม่มากในที่นี้คือยังแดงอยู่นะก็ยังยังลำบากอยู่นะ แต่ว่าไม่มาก เท่าที่เคยเกิดแบบสาหัสในช่วงก่อนสงกรานต์ถึงสองร้อย ออกจากบ้านไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้น
ส่วนพื้นที่ป่าแปลงใหญ่นะครับที่ไม่ซ้ำซากที่ต้องจับตาปีนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับอย่างเช่นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับข้อมูลจากเพจฝ่าฝุ่นระบุว่าไฟป่าลดลงมากถึงร้อยละสามสิบสามเทียบเท่ากับสถิติ ปีก่อนๆหน้านี้นะครับที่พบจุดความร้อนจำนวนมากบริเวณนี้ก็ถือว่าลดลงค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่ศูนย์บัญชาการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือวันนี้ยังพบจุดความร้อนถึง สองร้อยสิบห้า จุดมากสุดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ็ดสิบเอ็ด จุดนะครับเชียงราย สามสิบห้า จุดแล้วก็เชียงใหม่ สามสิบเอ็ด จุดนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่แต่จุดที่ต้องเฝ้าระวังและก็ฝนยังไม่ถึงโดยเฉพาะที่แม่ฮ่องสอนนะครับค่อนข้างที่จะมีค่าฝุ่นสูงอยู่วัดได้มากกว่าหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไปนะครับนี่เป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะได้รับผลกระทบทั้งไฟป่าเกิดขึ้นในแม่ฮ่องสอนเองแล้วก็บางจุดในพื้นที่ของเชียงใหม่แล้วก็ที่สำคัญฝุ่นข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ยังแก้ไม่ได้ครับทั้งสองท่านครับ
ครับขอบคุณคุณโกวิทนะครับ